เก็บผักไชยา ไปนึ่งไปผัดก่อนนะคะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ อร่อยด้วยนะคะ ผักไชยาหรือผักผงชูรสนะคะ มีรสชาติอร่อยมากๆ เลยค่ะ ต้นเดียวก็ได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย แล้วเราก็จะไปเด็ดใบมันออกนิดนึงนะคะ